ทำงานมา10 ปีกับที่นี่เนี่ยเขาไม่เคยขึ้นเงินเดือนให้เลยแกก็เลยเวลาสวดมนต์ก็แผ่ให้เจ้าที่เจ้าทางแถวนั้นแล้วบอกว่าขอให้เขาขึ้นเงินเดือนให้หน่อยค่ะนะคะ อะไรเงี้ยแกก็หวังลึกๆเพราะว่าปีที่แล้วมันเศรษฐกิจไม่ดีนะใครก็รู้นะคะและเนี้ย ก็กลายเป็นว่าปี เจ้านายขึ้นเงินเดือนให้จริงๆก็เลยดีใจแบบเหมือน แกคงเห็นอะไรหลายๆอย่างเล็กๆน้อยๆรวมๆกัน บวกกับ จิตใจที่ดีขึ้นของตัวเองรู้สึกตัวเองอาจจะไม่ได้เอาใจไปวางกับสามีและไม่ได้เอาไป คิดแต่เรื่องเขาแหละ เนี่ย เมื่อพัฒนาเมื่อปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งมันจะเป็นเองนะคะมันจะดีขึ้นมันจะเบาขึ้นมันจะไม่ไปจับและคือสามีเนี่ยก็จะคิดแค่ว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ได้เกิดมาในชาตินี้แล้วมาอยู่ร่วมกันมาได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันมันจะ หรือว่าไม่ได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันแต่ว่ามันเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งกันและกันในการใช้ชีวิตใน ยุคปัจจุบันในชาติภพนี้อะไรประมาณเนี้ยมันจะออกแนวคิดแบบนั้นนะคะถ้าใครปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งแล้วจะคิดได้แบบนั้นมันจะคิดได้เองเราไม่ได้บังคับการคิดของเรานะเพราะว่าคนส่วนมากจะบังคับ ความคิดตัวเองไม่ได้บังคับให้ตัวเองทำแบบนี้แบบนั้นไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยพวกเนี้ยมันจะคิดขึ้นมาเองมันจะมีแนวทางให้ ไปเองเดินเองวางใจเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งแล้วชีวิตเขาจะอยู่ทางสายกลางมากเลยเวลามองก็ปลงมองก็ปลงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะมองปลงด้วยใจนะใจมีความสุขใจมันเบาใจมันไม่ยึดติดอะไรมากเหมือนเรามีเกราะป้องกันใจเวลาสิ่งไม่ดีเข้ามากระทบมันก็กระดอนออกกระดอนออกประมาณเนี้ยค่ะเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เนาะก็ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะพี่ทำไปเรื่อยๆเนาะก็ ให้กำลังใจค่ะ อยู่ด้วย ตัวเองได้แนวคิดนะสำคัญมากเลยแนวคิดในการใช้ชีวิตมันสำคัญถ้าเราคิดบวกเป็นเรา ปรับความคิดเป็นให้มันอยู่กลางๆเนี่ยเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะไม่ได้เอาความคิดเอาความคาดหวังเอาความกดดันไปให้กับคนรอบข้างเราลูกเต้า เมียผัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละ ฟังของพี่คนนี้เนาะพี่คนนี้บอกว่าปีกว่าๆที่ปฏิบัติมา คนรอบข้างเนี่ยพี่คนนี้เป็น ทำงานนวดเนาะแกทำงานนวดโบราณนะคะเขาบอกว่าคนรอบข้างของพี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเจ้านายเนี่ยพากันแบบ จิตตกนะเครียดเครียดเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเครียดเรื่องโควิดเรื่องแขกมานวดน้อยอะไรเงี้ย แขกมาลดจำนวนลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกบอกว่า แต่พี่กลับรู้สึกสบายๆเพราะเราไม่ได้เอาจิตไปจับตรงโควิดแกพูดอย่างเงี้ยเราเลี่ยงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกที่เป็นเหมือนกันนะคะทั่วโลกมันหมดเลยอย่างเงี้ย ดีซะอีกช่วงนี้เพราะว่าเวลาลูกค้าน้อยๆเนี่ยเราจะได้มีเวลาสวดมนต์แกพูดอย่างนี้นะแกก็คิดของแกดีนะคะแก มันทำให้มันคิดเองนะคะความคิดแบบนี้มันจะคิดเองแกว่าจะได้สวดมนต์ภาวนาเต็มที่ สถานการณ์กำลังแย่แต่ไม่ทุกข์นะคะถึงรายได้จะน้อยลงแต่ก็ยังสบายใจสบายกายอยู่อะไรเงี้ย พอเราปล่อยวางอะไรอะไรได้หลายๆอย่างมันเบาดีจังเลยค่ะ และแกบอกว่าแกก็ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นมีเกราะป้องกันคุ้มครองจิตใจ แกบอกไม่ค่อยกลัวไม่ค่อยคิดอะไรมากจากแต่ก่อนเนี่ยจะไม่ใช่คนแบบนี้จะเป็นคนที่คิดมากคิดหนัก คิดปางตายแทบปางตายอย่างเงี้ยแกบอกว่าปีกว่าๆที่พี่ปฏิบัติมาพี่กลายเป็นคนละคนเลยค่ะคุณนาฏอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ <laughs> พี่คนเนี้ยดิฉันเห็นเขาตั้งแต่เขาเริ่มสวดใหม่ๆนะเขาก็มาคุยกับเราแหละแล้วก็ตอบคำถามแนะแนวทางอะไรกันไป และทีเนี้ย เขาอะ คงใช้การพิจารณาดูตามสิ่งที่เขาปฏิบัติไปเขาก็จะเห็นมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ยคนที่ทำจริงๆวาง ตั้งจิตอธิษฐานที่จะทำจริงๆเนี่ยจะเห็นผลได้ดีมากๆมากๆเลยค่ะแต่ว่า อยู่ที่ว่าไม่ใช่แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะ ตั้งใจจริงหรือเปล่าเราเอาจริงหรือเปล่าไม่ต้องเครียดนะคะมากน้อยไม่เป็นไรใช้ความเพียร เพียรคือสม่ำเสมอในการทำ ในแต่ละวัน แต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี เพียรคือการทำสม่ำเสมอไม่ละทิ้งใช้ปัญญาในการพิจารณาในสิ่งที่เข้ามากระทบในสิ่งที่ปฏิบัติไปแล้วดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยพี่คนนี้ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็ให้กำลังใจในการปฏิบัติอนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ก็ดีใจด้วยมากๆเลยหลายๆท่านปฏิบัติไปแล้วดี เนาะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างในสังคมปัจจุบันน่ะหรือว่าอะไรก็ไม่ว่าสังคมปัจจุบันหรือที่ผ่านมาเราควบคุมไม่ได้นะคะขนาดตัวเราเองเนี่ยเรายังไม่สามารถบังคับจิตใจเราได้เลย ฉะนั้นเราอย่าเอาความคาดหวังสิ่งต่างๆเนี่ย ไป ใส่กับคนอื่นหรือเราคิดว่าเราจะควบคุมคนนั้นคนนี้เนี่ยไม่ได้เลย เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เราต้องอยู่ด้วยถ้าจิตเราไม่เข้มแข็งพอเราจะเป็นโรคซึมเศร้าเราจะเป็นวิตกจริตเราจะเป็นโรคเครียด เนี่ยเพราะว่า มันอยู่ที่การปรับจิตนะปรับจิต ว่าจะอยู่ยังไงให้มีความสุข ว่าจะอยู่ยังไงไม่ไปตามไหลไปตามกระแสโลกที่เข้ามากระทบคนทุกคนตอนนี้แบบกลัวกันกลัวและตกจิตตกกันมากเลยค่ะบางคนเห็นไหมคะในยุคเนี้ย ใจร้อนกันวุ่นวายกัน เมื่อเป็นแบบนี้ตัวเองไม่มีความสุขก็เวลาไปทำงานก็ลงที่เพื่อนที่ทำงานลงที่หรือว่าลงที่สามีลงที่ภรรยาลงที่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะ สิ่งรอบข้างมันจะวุ่นวายไปหมดเลยมันจะดูสับสนวุ่นวายมันจะดูแบบ รู้สึกไม่ดีนะมันรู้สึกร้อนน่ะดิฉันเข้าใจนะอารมณ์แบบเนี้ยมันรู้สึกร้อนมันรู้สึกหงุดหงิดมันรู้สึกอะไรก็ทำไม่ใช่อะไรก็ไม่ถูกอะไรก็ไม่ใช่ไปหมดเลยคนที่อยู่แบบนี้จะมีความทุกข์มากเลยนะ ฉะนั้นถ้าใครที่แบบอยู่ในภาวะแบบนี้เราเริ่มรู้สึกตัวว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะ มีแฟนก็เลิกกับแฟนมีเมียก็เลิกกับเมียเลิกกับผัวเพราะว่ารู้ตัวเองแต่เปลี่ยนไม่ได้ทำยังไงว่าจะให้ชีวิตมันมีความสุข ถ้าเราฟังมาฟังเราเนี่ยให้เริ่มปฏิบัติซะนะให้เริ่ม เปลี่ยนซะเนี่ยปฏิบัติก็เนี่ยสวดมนต์ไหว้พระภาวนา ถ้าใครทุกข์มากเนี่ยแนะนำเลยภาวนากินเดินนั่งนอนตลอดทุกครั้งที่จิตระลึกได้ถ้าใครอยาก เบนแล้วก็พยายามเบนหนีกระแสบ่อยๆบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นเองช่วงแรกมันจะยากหน่อยแต่เมื่อ ภาวนาจนติดในจิตแล้วเนี่ยมันจะไปได้เองของมันแล้วก็มันจะเบาได้เร็วขึ้นมันจะมีแนวทางการเดินของมันเป็น step step ไปเนาะ นั่นแหละ ให้ กำลังใจนะคะให้กำลังใจหลายๆท่านเลย ถ้าใครมาปฏิบัติได้แล้วเนี่ยดีใจมากๆเลยเพราะว่า ในอนาคตมันจะมีสิ่งที่เข้ามากระทบอีกแล้วเราอ่ะจะทุกข์ใจหนักมากเราจะ ไม่รู้จะอยู่มุมไหนอ่ะอยู่มุมไหนมันก็รู้สึกอึดอัดรู้สึก หงุดหงิดไปหมดเลยอะค่ะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะนั่นแหละ ก็ให้กำลังใจในการปฏิบัติ โอเคพี่คนนี้ได้ปฏิบัติมาสักระยะหนึ่งแล้วเขาบอกว่าพี่จะสวดภาวนากินเดินนั่งนอนเสร็จจากงานก็จะไปสวดต่อต่อหน้าพระ เวลาสวดเนี่ยพี่จะมองหน้าพระ น่าจะเป็นรูปหลวงปู่นะคะถ้าบอกว่าหน้าผากของหลวงปู่เนี่ยจะมีแสงสว่างออกมาและด้านบนศีรษะของท่านจะมีแสงลูกแก้วจักรพรรดิ เปล่งสีแดงกับสีขาวสลับไปมา แกก็แบบ มาเล่าให้ฟังขอบคุณมากๆก็คือเป็นปัจจตังนะคะถ้าใครแบบอยากรู้ก็ลองไปปฏิบัติดูนะคะบางคน เห็นท่านยืนบางคนเห็นท่านยิ้มเป็นรูปภาพเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าภาพเป็นตาเรานะเห็นเป็นท่านยิ้ม บางคนเห็นท่านยืนบางคนเห็นท่านยิ้มบางคนเห็นท่านหน้าบึ้งบางคนเห็นท่าน ไม่พอใจดิฉันไม่เคยเห็นเลยค่ะดิฉันรู้แต่ว่าจับความรู้สึกได้ว่า ภาพเป็นภาพยิ้มแต่บางวันถ้าเราทำไม่ดีหรือว่าเราแบบ ขี้เกียจหรือว่าเราเลทอะไรอย่างเงี้ยในการปฏิบัติเนี่ยเราจะมองภาพท่านเราจะรู้สึกว่าท่านไม่พอใจว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญในชีวิต ให้พิจารณาดูประมาณเนี้ยค่ะ แล้วบางวันที่ เราไปขอพรจากท่านเราก็จะรู้สึกว่า คำพูดที่ท่านให้เราอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกอะค่ะมันบอกไม่ถูกเนาะมันเป็นความรู้สึกในความรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดนี้เป็นความรู้สึกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายท่านที่แบบสัมผัสได้นะก็อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ ปฏิบัติไปเรื่อยๆนะมีพี่คนนึงน่าจะอยู่เมืองนอกบอกว่า เอาภาพปู่เนี่ยไปปริ้นแล้วก็มาใส่กรอบเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมภาพที่ปริ้นออกมาเนี่ยมันมืดจังเลยมันไม่ค่อยสว่างรู้สึก อาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะไม่พอใจว่ารู้สึกมันไม่สวยดังที่ใจเราคิดอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเขาคิดน่ะภาพปู่น่ะจะมีแสงออกมาแบบสว่างจ้ามากเลยแบบจนเขาแบบตกใจว่าเฮ้ยทำไมเกิดแบบนี้ได้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยมีอะไรแปลกๆเยอะมีออปชั่นเยอะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากรู้อยากเห็นเราอยากปฏิบัติเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันก็แบบ รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ว่ามันมีอะไรที่แบบปฏิบัติแล้วมันรู้สึกสนุกมันเพลินค่ะ มันรู้สึกสนุกว่ามันปฏิบัติแล้วมันอ๋อเห็นแบบนี้ช้าช้าบ้างเร็วบ้างแล้วแต่บางช่วงว่าช่วงไหนคิดอะไรเยอะ ไป ทางธรรมเยอะหรือว่าทางโลกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นแบบนั้นเนาะ โอเคให้กำลังใจในการปฏิบัตินะคะหลายๆท่านเลยเนาะ ก็คนเก่าคนใหม่นะคะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะมาเห็นมาขอพระว่า ขอพระกรรมสวดภาวนาหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยก็ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะทำไปนะทำไปเรื่อยๆมันจะดีต่อชีวิตจิตใจของเราเองเนาะ นั่นแหละค่ะก็ <laughs> อะไรต่อ ก็เนี่ย เดี๋ยวเล่าเรื่องน้องคนนี้น้องคนนี้บอกว่า เขาอะตั้งจิตภาวนาสวดวัน19จบเนี่ย3รอบมั้งถ้าดิฉันจำไม่ผิดแล้วทีเนี้ยเขาก็เอาคลิปหนีบกระดาษเนี่ยค่ะใส่กล่องเล็กๆไว้คือใช้ตัวคลิปเนี่ยเป็นการนับว่า1จบ2จบ3จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยเขาบอกว่าวันแรกเอ้ยเขาไม่รู้ว่าวันแรกหรือเปล่าเขาว่านับสวดปะเนี่ย19ตัวในกล่องเนี่ยคลิปหนีบกระดาษเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาวันละตัวพี่นาฏมัน3วันก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะทำไม เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คนอื่นจะมาหยิบเอาจากตรงนี้ไปใช้เพราะเขาบอกว่า ถ้าจะหยิบตรงโน้นนะกล่องโน้นนะอย่ามาหยิบตรงนี้นะเพราะว่าตรงเนี้ย จะใช้ในการทำงานอะไรก็ว่าไป นั่นแหละเขาเลยบอกว่าเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยพี่นามันเพิ่มขึ้นมาทีละตัวทีละตัวและทีเนี้ยคือเขาไปนับมั้งเขาถึงรู้แล้วทีเนี้ยเขาเลยบอกว่า หนูอยากให้เงินมันเพิ่มอย่างนี้จังเลยแบบ ก็เลยบอกน้องเขาว่าอยากได้อะไรก็ภาวนาเอาถ้าไม่ใหญ่เกินแรงบุญของตัวเองที่ทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอะไรใหญ่ๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทันทีนะมันอาจจะได้ชาติภพต่อไปถ้าอะไรแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องอะไรที่แบบ เรื่องกินเรื่องอะไรที่เราอยากได้ที่มัน พอที่จะได้เนี่ยมันจะได้เข้ามาเรื่อยๆในสิ่งที่เราภาวนาอธิษฐานนะคะ นั่นแหละค่ะดิฉันก็ไม่ค่อยได้ขออะไรนะก็ขอแค่แบบดิฉันคิดแค่ว่าดิฉันมาทำบุญใหม่บันทึกบุญใหม่อะไรอย่างเงี้ยสะสมเข้าไปจากของเก่าเรามีเท่าไหร่ไม่รู้เนาะเราก็ทำไปเรื่อยๆคิดว่าเรามาทำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละก็ให้กำลังในการปฏิบัติหลายๆท่านเลยบางคนเห็นช้าบ้างเร็วบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ อย่าละทิ้งนะต่อให้แบบ เห็นน้อยมากเลยแต่ว่าอย่าไปคิดว่าเราจะต้องเห็นนู่นเห็นนั่นเราจะต้องปฏิบัติแล้วจะต้องวิเศษอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดในแนวทางนั้นเพราะว่ามันเป็น ถ้าเราคิดแบบนั้นมันจะยิ่งดึงรั้งให้เราหลุดออกจากวงโคจรที่เราปฏิบัติธรรม เพราะเรารู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยเราไม่คิดซะว่าเราปฏิบัติเพื่อให้เรามีปัญญามากขึ้น มีบุญกุศลกำหนดทิศทางหลังจากที่ลาโลกไปแล้ว ว่า บุญเยอะกว่าหรือว่ากรรมเยอะกว่าว่าเราจะไปตรงไหนถ้าใครที่ปฏิบัติไปเนี่ยดิฉันเชื่อเลยนะว่า จนวันที่เราลาโลกเนี่ย เชื่อเลยว่าจะไม่เวียนล่างจะเวียนบน มนุษย์เทพเทวดามนุษย์เทพเทวดาประมาณนี้เนาะนั่นแหละค่ะ บางคนถ้าใครที่เดินมาผิดแนวทางเนี่ย ปฏิบัติแล้วอยากเห็นไวๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้อย่างนั้นนะเขาจะหยุดดิฉันเชื่อว่าเขาคงไม่ทำต่อเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่เห็นมัน ไม่สามารถสัมผัสได้เงี้ยอยากได้อะไรก็ต้องจดจ่อแล้วก็ต้องทำด้วยใจเอาใจทำนะคะธุรกิจบุญต้องใช้ใจทำอย่า ต้องใช้ใจทำล้วนๆเลยในการแบบใช้ความเพียรนะคะอย่าคิดว่า เฮ้ยต้องให้ได้แบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเมื่อเราไม่คาดหวังอะไรทำด้วยใจจริงๆใจที่บริสุทธิ์เนี่ยการพัฒนาของการปฏิบัติธรรมมันจะไปเร็วมากเลยดิฉันเชื่อแบบนั้นนะดิฉันรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆมัน จะจิตมันเบาเมื่อมันเบามันจะ สัมผัสได้ทั้ง ความรู้สึกหรือว่าทั้งตาเนื้อเราด้วยบางครั้งหรือว่าทางจิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ เดี๋ยวมาเล่าเรื่องวันนี้เนาะเล่าเรื่องกรรมให้ฟัง <laughs> อันนี้เป็นเรื่องของน้องสาวนะคะ ก่อนปีใหม่เนี่ยน้องสาว มาเล่า ให้ฟังเขาเป็นสักระยะหนึ่งแล้วเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่ายายเนี่ยหนูไม่รู้หนูเป็นอะไรตามทั่วตัวหนูเนี่ยเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้นเหมือนเป็นสิวหัวช้างนะคะแล้วทีนี้มันเจ็บตามหลังตามขาตามหน้า เป็นหมดเลยทั่วร่างกายแต่มันก็เป็น ระยะระยะเป็นห่างกันเป็นระยะระยะแล้วทีเนี้ยมันเจ็บแล้วเวลามันเป็นไตๆเวลาบีบจับลงไป แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเหมือนเขากลัวมันจะเป็นพวกมะเร็งอะไรหรือเปล่าแล้วบอกว่าเฮ้ยไปหาหมอสิ เขาเลยบอกว่าหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นอะไรหนูขาดสารอาหารอะไรหรือเปล่าวะยายก็เลยถามว่ากินอะไรผิดหรือเปล่าเขาบอกว่าหนูก็ไม่ได้กินอะไรที่แปลกไปนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย เขาก็เลยบอกเราหลังจากที่เราบอกไปหาหมอเขาบอกไม่ไปหรอกยายหนูให้น้องอ่ะซื้อ วิตามินมาให้กินแล้วอาจพวกซิงค์พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนปรับฮอร์โมนในร่างกายอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นพวกวิตามินแบบนั้นด้วยแล้วเนี่ย น้องก็เลยบอกว่า หลังจากกินไปแล้วมันก็รู้สึกว่ามันยุบลงยายแต่มันก็ไม่ได้ยุบหมดนะคะมันยังเห็นอยู่แล้วก็เจ็บอยู่ มันจะมีผลในช่วงการนอนเอาง่ายๆมันนอนลงไปอะไรเงี้ย วันที่เขาคุยกับเราเราบอกว่า เธอน่ะ เราบอกว่าเราน่ะกรรมเข้าแล้วนะรู้ไหมน้องว่าหนูก็ว่างั้นแหละยายหนูว่ามันต้องเป็นกรรมแน่ๆเลย เพราะว่า อยู่เฉยๆมันก็ขึ้นไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยก็ขึ้นมาแบบกระทันหันนะคะขึ้นมา พรึบเลยนะเอาง่ายๆแบบ ไม่ได้ค่อยๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วก็มีผล กับร่างกายเลย และทีเนี้ยเขาเลยบอกว่าหนูไม่ไปหรอกยายหนูก็จะสวดมนต์ กับหลวงตากับหลวงปู่แล้วก็เนี่ยจะกินน้ำมนต์ดูหลังจากที่เขากล่าวเนี่ยวันถัดมาเนี่ยค่ะเขาฝัน หลายๆวันหลังจากนั้นอ่ะเขาฝันว่า เขาอ่ะ ไปกราบหลวงตามาพร้อมกับด้วยแม่ชีหรือว่าศิษย์ท่านนี่แหละ และทีเนี้ยมันจะเป็นแก้วกระดาษนะแล้วมีกระดาษ ใบหนึ่งสีขาวเนี่ยรองอยู่ใต้แก้วกระดาษเขียนว่าสัพเพ น้องก็เลย จับแก้วกระดาษน่ะ ไป เอาไปฉี่ใส่แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่ามันจะเป็นสีเหลืองๆแล้วก็เลยบอกว่า หลังจากที่เขาตื่นมาเขามาเล่าให้เราฟังแล้วก็บอกว่าแสดงว่าเธอจะหายได้แล้วเพราะว่าเธอฉี่ออกไปแล้วแสดงว่าที่ให้สัพเพแสดงว่าเธอต้องมีเจ้ากรรมนายเวรมาตามเธอทันแล้วแน่เลยเขาบอกว่าหนูก็ว่างั้นแหละยายแต่หนูก็ไม่รู้นะว่าหนูไปทำอะไรมาเราก็ ชาติภพที่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าชาติไหนเราทำกรรมอะไรมา และทีเนี้ยเขาก็เลยมาตั้งจิตกับปู่ว่าถ้าลูกยังมีประโยชน์อยู่ขอให้ลูกนะ ได้หายจากอาการที่เป็นอยู่ลูกจะสวดมนต์ภาวนาช่วยปู่ไปตลอดชีวิตนี้หรือว่าชาติภพ ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่มาทวงบุญ ตอนเนี้ยทวงกรรมตอนเนี้ยขอให้เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลลูกไม่รู้ว่าลูกได้ทำกรรมอะไรมาก็จะพูดประมาณเนี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าหลังจากอธิษฐานวันนั้นหลังจากวันนั้นไม่รู้กี่วันฝันเห็นว่าตัวเองน่ะมันเป็นความฝันนะคะเล่าให้ฟัง ฝันเห็นว่าตัวเองน่ะ เดินเข้าไปในป่าแล้วถือปืนยาวๆเนี่ยค่ะปืนลูกซองยาวอะค่ะแต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ว่าใส่ชุดทหารนี่แหละ เหมือนเราไปยืนดูภาพตัวเอง ถือปืนยาวๆเข้าไปในป่าแล้วก็เล็งน่ะถือแบบเล็งอะค่ะแบบพรานที่เขาเล็งแบบเหมือนจะยิงอะไรอย่างเงี้ย แล้วภาพมันตัดชึบไปเห็นเสือโคร่งตัวหนึ่งตัวใหญ่มากเลยน้องบอกตัวใหญ่มากเลย แล้วมันมีลูกอ่อนอยู่ แล้วมันประติดประต่อในความฝันมันไม่ ค่าความฝันมันจะตัดเป็นฉากๆใช่ไหมคะมันจะไม่ใช่เรื่องยาวเหมือนเราดูหนัง แต่เรารู้จิตเรารู้ว่าเราน่ะไปยิงเสือตัวนั้น แล้ว จิตณสุดท้ายที่มันตายเนี่ยมันโกรธมากเลยเพราะว่ามันมีลูกอ่อนลูกมันยังกินนมอยู่ เนี่ยค่ะ แล้วทีเนี้ยเหมือนเสือตัวนั้นอ่ะ มันอาฆาตแค้นเรา แล้ว หลังจากที่เขาตื่นมาแล้ว เขาอ่ะ รู้นะคะว่าเขามาเล่าให้เราฟังเขารู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจยิงมันมันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายเขาแต่เหมือนแต่ละคนเดินมา จ้าเอ๋กันแล้วมันตกใจแล้วก็เลย ยิงออกไปเสือตัวนั้นมันก็เลยตาย และทีเนี้ย เขาก็รู้สึกผิดนะในที่เขาในความรู้สึกเขาในชาติภพนั้นเขาก็รู้สึกผิดนะรู้สึกเสียใจทำไมแบบต้องฆ่ามันต้องทำไมต้อง ยิงมันหรือว่าเพราะว่าสงสารที่ลูกมันยังแบบนั่นอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าลูกมันตายเพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับแม่มันแล้วมันก็เลยตายลูกเสือตัวเล็กนะเพิ่งเกิดอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย เพิ่งเกิดมาได้ไม่นานประมาณเนี้ยค่ะและทีเนี้ยเมื่อเขาเล่าให้เราฟังเนี่ย วันนั้นน่ะ วันถัดมาเราก็เลยแบบคุยกับเขาเรื่องนี้แหละ เขาก็เลยณช่วงที่เราคุยกันน่ะเรื่องนี้น่ะ น้ำตาเขาไหลพราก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 ออกมา แต่มันไม่ใช่ตัวเขาไหลนะมันเป็นความรู้สึกของไอ้เจ้ากรรมนายเวรเราน่ะ มันรู้สึกเสียใจมันรู้สึก เหมือนบ่นนะว่าทำไมต้องทำฉันทำไม ใจร้ายอะไรอย่างประมาณนี้ค่ะในความรู้สึกของเราดิฉันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราจะสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรของเธอด้วยนะเพราะว่า ปกติเราก็สวดเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราสวดตลอดอยู่แล้วเราก็บอกว่า จะแผ่ให้เขาให้ เจ้ากรรมนายเวรที่มาทวงตอนนี้ที่ทำให้เกิด กับร่างกายเราตอนนี้เกิดตุ่มเกิดความเจ็บปวดกับร่างกายเราตอนนี้ น้องก็เลยบอกว่าเราก็เลยว่าเนี่ยเธอน้อม บอกเสือตัวนั้นน่ะมันน้อมบารมีกับ น้อมรับบุญกุศลจากเราแล้วก็ขอหลวงปู่ส่งมันด้วย จากที่ร้องไห้ไม่มีปุ๋ยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยร้องแบบน้ำตามันไหลออกเองนะคะมันแบบไม่ได้สะอื้นนะแต่น้ำตามันไหลพรากพรากพรากมากเลย น้องก็เลยกล่าวแบบนั้นในใจแล้วทีเนี้ยมันก็เริ่มคลายลงคลายลงช่วงที่เขาร้องไห้ช่วงที่เราบอกว่าเราจะสวดแผ่เมตตาให้มันด้วยเนี่ยมันส่งความรู้สึกมาให้เราเนี่ยค่ะเราเนี่ยดิฉันเนี่ยเพิ่งตื่นนอนเพิ่งกระงวงเงียเลยยังไม่ได้มีความรู้สึกเต็มตื่นเลย ก็น้ำตาไหลกับเขาไหลพัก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 ลงรู้สึกมันเจ็บปวดหัวใจรู้สึกมันบีบหัวใจ เหมือนคนที่เสียใจอะไรเยอะๆแล้วมันบีบเข้าไปแบบบีบบีบบีบแล้วเราแบบ เหมือนคนที่มันจุกในอกอะค่ะมันจะร้องมันจะเป็นน้ำตาไหลๆประมาณนั้นมันจุกในอกมันเจ็บปวดอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย น้องก็เลยว่าหลังจากที่กล่าวเสร็จแล้วมันก็เริ่มคลายลงคลายลงคลายลงน้องรู้ว่าเออยายสงสัยจะรับบุญแฮะเพราะว่ามันเริ่มแบบ ไม่บีบในความรู้สึกแล้ว มันไม่รู้สึกรันทดแล้วดิฉันกับเขาอะเราก็เลยบอกว่าดิฉันก็เลยว่าเออเราก็เป็นเหมือนกันมันก็จะเริ่มเบาเริ่มเบาเริ่มเบา เนี่ย ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า ในความเชื่อของเราสองคนนะว่าเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขา สามารถตามเราได้ <laughs> ตลอดเลยบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวไหนบอกว่าสวดมนต์ทำไมเจ้ากรรมนายเวรตามทัน ถ้าเราคิดอีกแบบนึงช่วงที่เรามีบุญกุศลนะคะเขาจะมาขอทวงคืนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะน้องบอกว่าในความรู้สึกน่ะเหมือนเขาอยากหลุดพ้นในภาวะที่เป็นจิตสุดท้ายนั่นแหละแต่ว่ามันไปไม่ได้มันเปลี่ยนภูมิไม่ได้เพราะว่ามันติดอยู่กับจิตสุดท้ายเหมือนที่หลวงตาบอกนะคะว่าจิตสุดท้ายจะเป็นตัวดึงหรือว่าตัวพาเราไปว่าเราจะไปในภูมิใดถ้าเราเหมือนเสือตัวนั้นมันโกรธแค้นมันเครียดแค้นมากเลย มันเสียใจมันแบบจะต้องเอาคืนมึงให้ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยติดมันก็จะตามหาเราจนเจอนะณวันหนึ่งอะไรเงี้ยเมื่อมันเจอแล้วมันก็เหมือนแบบ นั่นแหละแต่เรามีบุญคุ้มครองไงคะเราก็ ออกทางกายด้วยแต่ว่าบุญก็ยังดูแลคุ้มครองเราอยู่เนี่ยเราก็ปรับภูมิให้เขาด้วยการส่งบุญที่เราทำเนี่ยให้เขาอะไรตลอดประมาณเนี้ยค่ะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละนี่แหละก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเออเนาะ เวรกรรมมันมีจริงมันทันตามากเลยยิ่งบางคนบอกว่า เลิกสวดเพราะว่าสวดไปแล้วรู้สึกกรรมหนักมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นเข้ามาเนี่ยเพราะว่าเขาอะ ถ้าคิดอีกแบบนึงนะคะถ้าคิดแบบในแง่ดิฉันเนี่ยเขาอยากดึงให้เราหยุดในการปฏิบัติเพื่อเวลาเอาคืนเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาจะได้เอาคืนได้ง่ายๆบุญก็ไม่มีรักษาเทพเทวดาก็ไม่ได้มาดูแลรักษาเราไม่มีใครที่จะพอช่วยเหลือเราได้เจ้า ครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้อยู่กับเราเพราะว่าเราไม่เคย สวดมนต์ไหว้พระไม่ได้นับถือครูบาอาจารย์เลยไม่ได้ มีบุญอะไรคุ้มครองเทพเทวดาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันก็แค่ดูได้เฉยๆก็คือไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเราไม่เคยทำบุญกุศล ไม่มีอาวุธเป็นของตัวเองนะถ้าดิฉันคิดแบบนี้นะดิฉันคิดว่าเราไม่มีอาวุธเป็นของตัวเองที่จะพอ ปกป้องตัวเองได้ถึงเราไม่ทำร้ายเจ้ากรรมนายเวรแต่เราไม่มีอะไรที่ปกป้องตัวเองได้เลยแต่ว่าเนี่ยพลังบุญเนี่ยจะช่วยคุ้มครองเราถ้าคนที่ปฏิบัติไปเยอะๆๆๆบุญเนี่ยจะเป็นเกาะแก้วกำบังคุ้มครองเรา ดิฉันเชื่อแบบนั้นอู้ไฟตกฟึบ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  เฮ้ยอะไรเนี่ย และทีเนี้ย เรื่องของน้องผ่านไปแล้วมาเล่าเรื่องของพี่คนหนึ่งให้ฟังพี่คนนี้น่าจะส่งเมสเซจมาหาดิฉันวันที่25หรือ26ธันวานะ แกบอกว่าแกสวดคาถาจักรพรรดิมาแล้วสักระยะแล้วก็กินน้ำมนต์แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง แกเป็น